โอ้โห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  โอ้ยงอนงอนงอน งอนหนักงอนเลยงอนหนักเลยเพราะเรนกำลังพาจันเจ้าเออ เออโอ้โห โอ้โห งอนงอนเครียดเริ่มมีเสียงแล้วครับเริ่มมีเสียงแล้ว สวัสดีครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเย็นๆนะครับ จันเจ้า ออกไปเดินเล่นก่อนพี่ดาวนะครับอารมณ์พี่ดาวก็จะประมาณนี้นะครับแม่แม่ เอฟ ซี เฮ้ยเฮ้ยโกรธโกรธโกรธอะไร ดูนะครับ แม่แม่ ดูดูพี่หลงพี่หลงมาดาวพี่หลงมา เออเออเออ พี่หลงมานี่เร็วพี่หลง ดาวโกรธอยู่น้องดาวเซ็งน้องดาวไม่ได้ไปเดินกับจันเจ้าเนี่ยเพราะเลินไม่พาน้องดาวไปเดินกับจันเจ้า ดูหน้าตาครับดูหน้าตาครับโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย งอนงอนงอน โอ้โหโอ้เบิ่ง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 ทาทาคำต่อเป็น งอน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  งอนพ่อเหรออ้วน เออ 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 งูเขียวโผล่งูเขียวโผล่ เซ็งครับพี่ปื้มพ่อแม่ไปเดินครับโอ้โหดูครับดูครับ ดูท่าคนติงโอ้ท่าคนติงเอ็กท่าเท่ยังเลย โอ้เอ็กท่าเท่ยังเลยอ้วน เอ็กท่าเท่จังเลย เออ เออ เฮ้ยเฮ้ย เริ่มแล้วเริ่มจะมีเสียงแล้วนะพ่อเออพ่อเดินไปไหนครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ช้างช้างตกมันครับ พ่อไม่ให้ไปเดินเล่นด้วยครับช้างโกรธครับช้างตกมันครับโอ้ย โอ้ยพูนเสียงวันเพ็ญกับห้องอยู่พุ่นหม้อหม้ออยู่พุ่น โอ้แต่ละคนนะครับ โอ้ยต้อง บักทีนึงของอ้ายก็เป็นยังสี่ปะ ฮะหมูอ้วนเออดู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  ดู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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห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 เหวียงเหวียงง่วงเหวียง เฮลิคอปเตอร์มาแล้วโอ้โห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 โกรธโกรธมากครับ ทำไมผมไม่ได้ไปพร้อมน้องครับพี่ปื้มอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ย โอ้ย ทาเขียดเป็นไหมทางอนเป็นไหม เฮ้ยเออ เออ เฮ้ยเราขาเตะต่อแล้วขาเตะต่อแล้ว อ้วนไม่เจ็บอ้วนไม่จะเจ็บขา ห่วยห่วยแห้งว่าแห้งเฮ็ดบานนี่ เออเอาเอาเอา โอ้โหขาเตะต่อยางแห้ง อืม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  โอ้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 โห โอ้ยงอนงอนงอน งอนหนักงอนเลยงอนหนักเลยพ่อเรือนกำลังพาจันเจ้าไปเดินเล่นนะครับแม่แม่ เออเออเออโอ้ โอ้ งอนงอนเครียดเริ่มมีเสียงแล้วครับเริ่มมีเสียงแล้ว น้องดาวเริ่มมีเสียงแล้วเออเออเออ โอ้ยบาดดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออเออ เป็นหนังไม่เครียดขึ้นหนาฮักแท้งอนจังไรตกมันจังไรให้หนาฮักแท้ เฮ้ย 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 ดูครับดูครับโอ้โหตกมันยังไงน่ารักครับแม่แม่ปีเอาเอาบันนี้นอนแล้วบันนี้นั่งแล้วบันนี้เอา เอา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 นอนขัดคือโอ้จันเจ้าสัมพอจันเจ้าเดี๋ยวทาไผมาเนาะ ทาพี่ดาวตัวเหนียวนอนขัดเอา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  เอานอนขัดเอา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  โอ้อายุจันเจ้าเดี๋ยวทาไผมาเดี๋ยวทาพี่ดาวมาตัวนี้ โอ้ <laughs> นอนขัดแล้วครับแม่ตีครับโอ้โอ้ โอ้ เซ็งพี่ปื้มผมเซ็งครับโอ้ดูดูครับโอ้ดูครับพี่ปื้มผมเซ็งโอ้โหดูงายาวแล้วครับ ผมเซ็งครับพี่ปื้ม อ้วนบอกคนหล่อเซ็ง อย่าเอาขาเต็มต่อมันสิเจ็บห่วย เออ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  เอาท่าอะไรอีกอ้วนโชว์ท่าอะไรเอาเอา มีท่าอะไรโชว์อีกคนมองคนงอนโอ้โอ้โอ้ เลยสิงายหลัง โอ้ยคนงอนครับคนงอนครับ โอ้โหพี่หลงพี่หลงโดนพี่หลงโดน ดาวดาวพี่หลงนั่นน่ะดาว วันเอ้ย วันเอ้ย พี่หลงเนี้ย วานพี่หลงในนั่นเอาย่ำหักกะหักกันที่ดีเป็นย่ำตกมันเป็นย่ำงอนเหรอคือจำพี่หลงไปได้ทีบัดนี้ โอ้ยคนอ้วนเออเออหุ่นหุ่นเออหุ่นหุ่นหุ่น โอ้ โอ้โชว์ไทยอีกหุ่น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 โอ้โหโอ้โหโอ้ย นี่แหละครับช็อกฟางช้างฟาดงวงฟาดงาครับ โอ้ย เอานิ่งเลยนิ่งเลย มีแผนอะไรแน่ๆคนนิ่งๆเนี่ย โอ้ยสาดทอดปูระบาดเลย โอ้เนาะ ปู่ก็ไม่เว้นดาวบอกถ้าเราโมโหแล้วปู่เราก็ไม่เว้น <laughs> เออนะครับ ดูโอ้โหโอ้โห โอ้ย เอ้ย โอ้โหกวัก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 อะไร กวักโอ้โหกินทั้งวันแล้วอ้วนวันเนี้ยเดี๋ยวรอพ่อเรือนมาเดี๋ยวพ่อเรือนเอาให้กินกินทั้งวันเลย กินทั้งวันแล้วกินทั้งวันแล้ว มันมันมันโอ้ยเนาะ โอ้โอ้โหขอขอขอโอ้ยดูหน้าตา ไม่ให้ก็ไม่ได้อีกครับโอ้ต้องไปเอาของกินให้ก่อน เอาขอเร็วกวัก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 ขอกันเร็วขอกันเร็ว ก่อนขอขอกวักกวักกวักก่อน อาจะปิดคลิปแล้ว เอาให้กินนิดนึงนะ กินทั้งวันจริงๆนะครับแม่แม่วันนี้ให้น้องกินนิดเดียวพอ เอาขอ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  ขอกวักกวักกวักขอขอขอ โชว์ท่าไหมมีโชว์ท่าไหม เอางัดทั้งงัดทั้งงัดเร็ว เออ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  ไหนมีท่าใหม่ไหมเนี่ยลำลำหน่อยเร็วลำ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 หน่อยเร็ว เออเออเอาเขียดละบัดนี้โอ้โห ดูคนโกรธครับ เอาครับสวยๆย่อน้ำครับ มาย่อย่อด้วยเร็วครับสวย โอ้โหเขียดเขียดเขียดโอ้เขียดเขียดเขียด <laughs> ครับกวักกวักแล้วครับเร็วครับเถียง เออ เอานะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปลื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีครับโอ้ยคาถ่ายคลิปขึ้นมาแพงกันเนาะ เม็ดมือเลยมือนี้เนี่ยกิน